สถานเอกอัครราชทูตเปรูประจำประเทศไทย ร่วมกับกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรจัดงานนิทรรศการภาพถ่าย Qhapaq Ñan เส้นทางอินคาอันยิ่งใหญ่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้คนไทยและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับเรื่องราววิถีชีวิตของชาวเปรู บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยศิลปวัฒนธรรมระดับโลก ณ ชั้น ห้า สยามดิสคัฟเวอรี่ ดี เอ็กซ์พลอราทอเรียม สำหรับนิทรรศการ Qhapaq Ñan เส้นทางอินคาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมเปรู และโครงการ Qhapaq Ñan สำนักงานใหญ่แห่งชาติได้จัดแสดงภาพถ่าย เส้นทางสายประวัติศาสตร์ วิศวกรรม และวัฒนธรรม ซึ่งผู้ที่เข้ารับชมจะได้ชมความงดงามของเส้นทางและประเพณีอันตื่นตาตื่นใจ ผ่านรูปภาพในมุมมองที่หลากหลาย ตลอดจนสัมผัสความงดงามของธรรมชาติที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของเทือกเขาแอนดีส ซึ่งผ่านการบอกเล่าจากชาวอินคาในยุคโบราณ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อประบายสี Retablo หนึ่งในการแสดงออกทางศิลปะของประเทศเปรู ที่ประสานระหว่างวัฒนธรรมศาสนา และเรื่องราวต่างๆ ที่ทุกคนสามารถสร้างสรรค์ลวดลายสีสันในแบบฉบับของตัวเอง ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจำนวนจำกัด ห้าสิบ ท่าน ณ ชั้น สาม สยามดิสคัฟเวอรี่ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ Peruvian Retablo